สนับสนุนรายการโดย ผลิตภัณฑ์เครื่องหอมเดอะมูดเซนต์ จำหน่ายเครื่องหอมที่ใช้ภายในบ้าน และบริการกระจายกลิ่นหอมสำหรับร้านค้า โชว์รูม และโครงการต่างๆ สนใจติดต่อสั่งซื้อ หน้าร้านเซ็นทรัลปิ่นเกล้า เซ็นทรัลเวสเกต เดอะมอลล์บางกะปิ ร้าน แอทเฟิร์ส เอ็ม บี เค เซ็นเตอร์ สั่งซื้อทางออนไลน์ เดอะมูดช็อป ดอท คอม เบอร์โทร ศูนย์หกห้า หกหกห้า แปดสองเก้าเจ็ด
คุณกำลังฟัง พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน รับฟังได้ ณ บัดนี้
พี่ฝนสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
โอ้โหได้ยินเสียงฝนไหมพี่
ได้ยินค่ะ
ได้ยินชัดเจนไหมพี่
ใช่ค่ะ คุณไม่ได้ยินไหมที่นี่ก็ตก
เหรอฮะโอ้โห
<chuckles> ใช่
แหม่ตอนตอนเข้ารายการอยู่ดีๆก็ดับปุ๊บไปเลย เออตกใจ
ใช่ค่ะน่ากลัวแล้วฟ้าฟ้าแรงด้วยคุณเนตร
เหรอฮะโอ้โห
จ้ะ
เนี่ยเพิ่งจะอยู่มาตั้งนานนะพอเข้ารายการปุ๊บฝนตกเลย โชคดีโชคดี
ใช่ อุปสรรคมีให้เราฝ่าฟัน
เออโชคดีฮะโชคดีนะเออฮะพี่ฝนเป็นห่วงนะเพิ่งจะรถประสบอุบัติเหตุมาเล็กๆน้อยๆใช่ไหมพี่
ค่ะ จ้า ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะฟาดเคราะห์
เป็นยังไงบ้างหายดียัง
ไม่ไม่เป็น ดีขึ้นแล้วคุณเนตรคือมันไม่มันไม่ได้แรงเกินแต่เราก็ในความโชคร้ายของเราแต่เราเราดีใจนะคุณเนตรได้เราได้ช่วยอ่าอ่าสองผัวเมียซาเล้งอะนะ
อ้าวเหรอ
คือถ้าอ่าพูดง่ายๆถ้าถ้าเป็นอ่าสุนัขตัวนั้นน่ะหมาตัวนั้นนะ
อืม
ถ้าเกิดซาเล้งผัวเมียที่เขาเหินขึ้นสะพานมาเนี่ยเขาชนคุณเนตร พี่ว่าตายนะ
อ๋อเหรอ
เพราะว่าเขาเขาฟั่มหล่นลงไปเอาฝั่งสะพานแน่นอนเพราะมันเป็นคอสะพานใช่ไหมบ้านพี่ฝนน่ะคอสะพานมันสูง
โอ้โห
ฝั่งข้างล่างเนี่ยมันเป็นเหมือนร่องสวนนะคุณเนตรนึกดูดิ
โอ้
แล้วฝั่งพี่ฝนเนี่ยก็เป็นเหมือนกับอ่าฝั่งเนี่ยมันเป็นถนนเหมือนว่าจะเลี้ยวเลี้ยวเข้าซอยอะไรอย่างเงี้ย
หมายถึงว่าเขาหลบหมาเขาหลบสุนัขมาเพื่อที่จะ
ของเราอะเบา ใช่ค่ะหมาใช่
จะจะมาชนเราแต่ถ้าเกิดวันนั้นเขาเขาชนหมาเขาอาจจะ
ใช่
หล่นไปที่อื่น
ตาย
อ๋อ
ใช่ค่ะคุณคงเจ็บหนักคงไม่ได้แบบออกมา พูดคุยอะไรมันได้เหมือนพี่ฝนนะนะเพราะว่ามันหลุดหลุดจากเขามาปุ๊บเขาก็มาชนเราเลยหมาตัวนั้นน่ะคือเบียดล้อหน้านิดเดียวคุณเนตรเราก็ตั้งท่ารับแล้วนะก็ต้องเห็นเลยอ่ะ
โอ้โห อือฮึ
เห็นคาตาเลยว่าอุ้ยหมามันหลุดมาโดนเราแน่นอนเลยเราก็เบรกไง
อือหือ
นั่นแหละ
อ้าวแต่
เขาก็ลงมาช่วยหนูนะพอพอ้เขาเขาตั้งสติได้เข้าข้างทางแล้วเขาก็รีบมาช่วยเอารถขึ้นอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าถ้าเป็นเขาเขาต้องแย่แน่ๆเลยพี่อะไรเงี้ยบอกว่าอ๋อไม่เป็นไรเราเราสองคนก็ถือว่าฟาดเคราะห์คุณน่ะรอดพี่ก็รอดเอาแค่นี้ดีกว่าเนาะคิดอย่างนี้ดีกว่า
โอ โอ้ อือหือ ต่างคนก็ก็ก็ต่างไม่ได้ตั้งใจอะเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะคุณอุบัติเหตุไม่มีใครอยากให้เกิดใช่
มันก็เป็นอุบัติเหตุ เออ สุดท้ายเราก็อ่ะ
คุณเนตรนะ
เจ็บนิดนึง
คุณเนตรเป็นยังไงมั่ง
อ๋อ ก็ดีขึ้นแล้วพี่ เออ นะครับ ดีขึ้น
ค่ะ
ซุ้มเสียงก็กลับมาแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกครับพี่
โห
เออแต่รู้สึกว่าเป็นหนักกว่าทุก
จ้า
ทุกครั้งเลย ผมไม่เคยเป็น
ค่ะ
หลอดลมอักเสบแล้วมันหนักถึงขนาดเข้าโรงพยาบาลเลยนะ
อืมนั่นไง
อันนี้หนักถือว่าหนัก
นั่นไง คุณเนตรเชื่อไหมมันอึดอัดใช่อึดอัดมากเหมือนพี่ฝนน่ะ
เออ ใช่ครับ
อยู่ดีเสียงมันหายไงเราจะมีปัญหาทางทางเสียงอะแล้ว
เออ ครับอื้อฮือ
เพราะเราใช้เสียงเยอะคุณเนตร
นั่นแหละครับ ก็ อะ ยังไงก็เดี๋ยวก็ผ่านพ้นไปด้วยดีครับ มันมีเจ็บมันก็มีหาย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มันมีอะไรมันก็ไปวน ๆเวียน
ถูก
ๆ เนี่ยแหละเนาะพี่เนาะ เออ ครับ
ใช่ค่ะ
ยังไงก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีพี่ เพราะว่าเราเจ็บตัว
ใช่
แต่ว่าเราก็มานั่งทำน้ำพริกไง น้ำพริกเพิ่งจะมาถึงผมเมื่อกี้นี้ เพิ่งเปิดดูอยู่ เออเอ
โอ้ย ค่ะ ค่ะคุณ
อ ๆ ๆๆ
ขอบคุณมากค่ะ
ได้ ๆ อุดหนุนน้ำพริก
เขาก็โดนโดนห้าม
พี่ฝนไป
ใช่โดนห้าม
ยี่สิบกระปุก โอ้โฮ
อ่า
เอาล่ะ พรุ่งนี้ได้ทานแล้ว จะมาบอกกับทุกคนได้ว่าอร่อยไม่อร่อยนะ
ได้ทานแล้ว
อันนี้พูด พูด ต้อง ต้องทานก่อนนะถึง
ใช่ใช่
ถึงจะพูดได้นะ
ใช่ใช่ต้องทานก่อน
เออ
จ้าจ้า
นะครับ อะ โอเคครับพี่
ค่ะ
มาเข้าเรื่องกันนะครับ เนื่องใน
ได้เลยจ้ะ
เดือนเนี้ยเป็นเดือนสิงหาแล้วนะครับ อ่า เป็นเดือนของวันแม่แห่งชาติอย่างที่เรารู้กันนะครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นวันนี้พี่ฝนนำเรื่องนี้มาฝากกัน เรื่องราวเป็นยังไงพี่เชิญเลยครับ
ได้เลยค่ะ
ครับ
ก็สวัสดีทุกๆคนก่อนนะคะอ่าชาวพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอนแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านเลยก็เรื่องราวเรื่องนี้ย้อนไปก็ประมาณสิบกว่าปีเนาะเป็นเรื่องราวของอ่าพี่ชายคนหนึ่งชื่อพี่จำหลัดพี่จำหลัดได้ถ่ายทอดให้ฟังว่าอ่ากินข้าวไปคุยกันไปเราก็เลยพอพูดถึงแม่ปุ๊บเราเลยต้องหยุดเบรกแล้วก็ขอให้เล่าเล่าหลังจากกินข้าวแล้วกันเพราะเดี๋ยวมันจะฟังกันไปร้องกันไป
ครับ
คราวนี้พี่จำหลัดบอกว่าเขามีความทรงจำเนี่ยไม่ค่อยจะดีเกี่ยวกับแม่นะคะตั้งแต่เล็กจนโตเลยไม่รู้ว่าใครเป็นบ้างถ้าใครเป็นอยู่ก็ฟังเรื่องนี้แล้วก็กลับไปคิดใหม่นะคุณนะ
อืม ๆ
เพราะว่าพี่จำหลัดบอกว่าเขาน่าสนิทกับพ่อเพราะตั้งแต่เกิดมาจนเริ่มโตเนี่ยพ่อเนี่ยเป็นไอดอลเลยเป็นฮีโร่เป็นทุกอย่างในชีวิตเพราะว่าพ่อเนี่ยเป็นผู้นำไม่ว่าจะอะไรแล้วแต่พ่อจะออกรับแทนหมดอ่าแม่เขาจะเห็นแม่อยู่ในรูปแบบของแม่บ้านตั้งแต่เล็กจนโตมาจำความได้จนกระทั่งอ่าจบมัธยมพี่จำหลัดบอกแม่จะอยู่แค่ในครัว
อืม
เสื้อผ้าหน้าผมแค่นั้นแล้วก็งานประจำของแม่ไม่ได้มีเหมือนพ่อพ่อเนี่ยจะออกไปทำงานข้างนอกหาเงินซื้อจับจ่ายทุกอย่างคอยแจกแจงทุกอย่างพี่จำหลัดจะได้รับฟังตลอด
อืม
เล่นฟุตบอลเล่นกีฬาอะไรก็แล้วแต่ถ้าพี่จำหลัดต้องการพ่อจะปูทางให้เลย
ครับ
ส่วนแม่ก็ได้แต่แค่ว่าเอ่ออย่าไปเล่นอะไรที่มันโลดโผนนะลูกไอ้นั่นอย่าทำนะลูกไอ้นี่อย่าทำนะลูกอย่านั่งตรงนี้อย่านั่งตรงนั้น ข้อห้ามของแม่เยอะมาก กับข้าวบนโต๊ะที่แม่ทำให้กิน ในแต่ละวันที่รู้มาก็คือจะมีกับข้าวของโปรดของพ่อ
อืม
แล้วก็ของโปรดของพี่จำรัด
ครับ
ส่วนของโปรดของแม่พี่จำรัดบอกไม่เคยรู้ เพราะว่าแม่ก็จะกินแบบด้วยกันกับพ่อแล้วก็เขา ดังนั้นกับข้าวที่พี่จำรัดอยากกินจริงๆก็คือกับข้าวนอกบ้าน อยากให้พ่อพาไปกินที่ห้าง พาไปกินร้านอาหาร ทุกครั้งที่กลับมาบ้าน แม่จะเตรียมแต่ของที่พี่จำรัดชอบ แล้วก็พ่อชอบ ดังนั้นก็เลยลืมถามไปเลยว่าแม่ชอบกินอะไร แม่สนใจสีอะไร แม่ชอบใส่เสื้อผ้าอะไรอะไรยังไง เพราะแม่จะใส่อยู่แค่ไม่กี่ตัว ที่พี่จำรัดเห็นนะคะ บางทีชุดนอนชุดเดียวทั้งวัน
อืม
จนกระทั่งกลับมาตอนเย็น
ครับ
ดังนั้นการพูดคุยกับแม่จะน้อยมาก จนมีมาวันหนึ่งที่จำรัดบอกตอนนั้นนะใกล้จะจบมัธยมที่หกแล้ว ก็ไปซ้อม ไปซ้อมฟุตบอลกัน คราวนี้พ่อก็จะตามตลอด จะบอกว่าห้ามอ่าเลิกดึก ห้ามอ่าไปต่อบ้านเพื่อนหรือยังไงยังไงแล้วแต่ เพราะว่าเดี๋ยวแม่จะเป็นห่วง เพราะว่าพ่อเองบางทีกลับดึก เพราะถ้ามีงานสังสรรค์เนี่ย ก็ต้องแบบเคลียร์ให้ให้จบ
ครับ
พี่จำหนัดก็จะต้องอยู่กับเพื่อน เพราะเพื่อนมีมอเตอร์ไซค์ ดังนั้นแม่ก็จะห่วงหนัก คอยจี้คอยตามโทรศัพท์ที่พี่จำหลัดพก แม่จะมีแต่สายของแม่ แม่แล้วก็แม่
อืม
ซึ่งบางทีไม่อยากรับอะไม่อยากได้ยิน ทำไมแม่เป็นผู้หญิงที่ขี้บ่นวุ่นวาย ไม่รู้ทำไมไม่ปล่อย ทุกวันนี้โตแล้ว
อืม
พี่จำหลัดมักจะย้อนคำนี้ตลอดจำได้เลย ผมโตแล้วแม่ หยุดเถอะ อะไรดูแลตัวเองได้ บ่นอะไรนักหนา พูดอยู่นั่นแหละ ประจำ คำพวกนี้พี่จำหลัดบอกชินปาก เช้ามาเหมือนกัน ตีห้าหกโมงไม่รู้จะรีบตื่นไปไหน รถติดนะ เดี๋ยวรถอ่าเพื่อนมารับ เดี๋ยวสาย ตั้งแต่โตมาอนุบาลจนกระทั่งมัธยมจะจบอยู่แล้ว
อืม
จะเข้ามหาลัย แม่ก็จะเป็นอย่างนี้
ครับ
จนวันนั้นมันเหมือนมีฝนฟ้าคะนอง ตกแรงมากที่จำหลัดบอกจำได้เลยคืนนั้น ก็เลยเป็นคืนที่แบบว่าอยู่ในโรงเรียนเนี่ยนานมากยันสามทุ่มกว่า ก็ยังไม่กลับบ้าน ไม่รู้แม่จะโทรมากี่สายก็ไม่ได้สนใจ เพราะว่านั่งคุยกับเพื่อนแล้วก็ ทำรายงานแล้วก็อะไรหลายอย่างเกี่ยวกับสมาคมของผู้ชาย อยู่กันประมาณห้าหกคนจนกระทั่งฝนซาได้ยินเสียงโทรศัพท์ก็หยิบขึ้นมา
อืม
ก็เป็นสายของพ่อนะคะ
ครับ
ก็รับแล้วก็ถามว่า กลับยังอะไรอย่างเงี้ยเพราะพ่อกำลังจะถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวแวะบ้านเพื่อนอีกสักพักนึงคือมันมีงานต้องเคลียร์เพราะพรุ่งนี้ต้องไปต่างจังหวัด เดี๋ยวลูกเข้าบ้านเลยนะอยากจะกินอะไรก็โทรมาบอกแล้วกัน
อืม
พี่จำหลัดก็ครับครับครับแล้วก็กดโทรศัพท์ทิ้ง สักพักหนึ่งพอฝนหยุดก็ซ้อนมอเตอร์ไซค์เพื่อนเพื่อที่จะกลับบ้านกัน ก็ลืมเช็คเลยว่าสายที่แม่โทรมาไม่รู้กี่สาย ขี่ไปใกล้จะถึงกับอ่าทางเข้าบ้านแล้วค่ะเหมือนว่าข้ามไปอีกอ่าสองซอยก็ถึงบ้านก็เหมือนมีเหตุอ่ารถมูลนิธิหรืออะไรสักอย่างอะคุณมาจอดอยู่ประมาณอ่าตรงแยกนะคะสี่แยก พี่จำหน่ายก็คิดว่าตรงนี้มันชนกันบ่อยมีอุบัติเหตุบ่อยก็เลยบอกเพื่อนว่าเออเฮ้ยรีบไปเถอะ
อืม
เดี๋ยวเข้าบ้านไปเชื่อไหมแม่ข้าบ่นยับ ก็พูดกับเพื่อนเพื่อนบอกโอ้ไม่เป็นไรเราก็เดี๋ยวบอกกับแม่ละกันว่าฝนมันตกเราไม่ได้ไปทำเรื่องเสียหายอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
พอเข้าไปถึงบ้านแทนที่จะได้ยินเสียงแม่ถามว่าทำไมถึงกลับดึกทำไมกลับมืดกลับป่านนี้นู่นนี่นั่นเหมือนทุกๆครั้งที่แม่เคยพูดเลยนะคะ วันนี้บ้านเงียบ
อืม
เดินเข้าไปพี่จำหน่ายคิดว่าแม่อาจจะอยู่ในห้องหรือตรงไหนของบ้านสักที่หนึ่ง ก็เลยไม่ทันเห็นว่าพี่จำหนัดกับเพื่อนมาแล้ว เพื่อนกลับไปแล้วพี่จำหนัดก็เดินเข้าไปเปิดกระบะกับข้าวดูก็เหมือนเดิมคุณเหมือนที่เคยบอกก็จะมีกับข้าววางไว้ เป็นกับข้าวที่พี่จำหนัดและพ่อชอบเหมือนเดิมสับเปลี่ยนกันมาทำให้กินจนจำได้เลยว่าเมนูใกล้เคียงคืออะไร
อืม ครับ
พันปิดกระบะเสร็จแล้วก็ขึ้นไปอาบน้ำอาบท่า ลงมาตักข้าวกิน ได้ยินเสียงเหมือนมีโทรศัพท์เข้า ก็เลยเดินเข้าไปล้วงในกระเป๋านะ แล้วก็รับเป็นสายของพ่อ แล้วก็ถามว่าตอนนี้อยู่ไหน พี่จำหนัดก็บอกว่าเอ่อ ผมอะอยู่บ้านแล้วพ่อกลับมายังพ่อบอกว่ากำลังจะกลับ มีอ่าโทรศัพท์เข้ามาพอดีพ่อบอก
อืม
เดี๋ยวรับโทรศัพท์ก่อนนะหนูอยู่บ้านใช่ไหมเจอแม่หรือยังซึ่งยังไม่เจอแม่เลยไม่รู้แม่ไปไหน
อืม
เท่านั้นแหละโทรศัพท์ก็ถูกตัดไป พี่จำหนัดก็ไปนั่งกินข้าว สักพักนึงก็เหมือนมีคนมาเรียกหน้าบ้านนะนะ มีใครอยู่ไหมมีใครอยู่ไหมพี่จำหนัดก็เปิดประตูไปมองดู เป็นผู้ชายสองสามคนค่ะใส่ชุดคล้ายๆพวกมูลนิธิ
อืม ครับ
มาเรียกหน้าบ้าน พี่จำหนัดก็เดินออกไป แล้วก็ถามว่ามาหาใครครับ หนูมีอ่าคนชื่อนี้นามสกุลนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย พี่จำหนัดบอกว่าอ๋อมีครับแม่ผมเอง อ่าเดี๋ยวตอนนี้กำลังติดต่อพ่อของหนูนะตามเบอร์โทรที่อยู่ในกระเป๋า อันนี้น่าจะเป็นกระเป๋าของอ่าแม่หนูอะแม่ของหนูประสบอุบัติเหตุนะ
โอ๊ย
ตรงสี่แยก อ่าพักใหญ่ๆแล้ว
ครับ
อ่าเสียชีวิตคาที่นะเดี๋ยวพี่จะต้องพา
โอ้โฮ
อ่ากันไปทำเรื่องแล้วก็เดี๋ยวจะตามตัวพ่อให้ไปไปหาที่ตำรวจนะก่อนแล้วเดี๋ยวเอาศพเนี่ยไปโรงพยาบาลนู่นนี่นั่น คุณเชื่อไหมว่าเสียงที่เขาพูดที่พูดแบบพี่จำหลัดอ่ะ
อื้อฮือ
มันเหมือนเป็นเสียงของใครไม่รู้คุยกันอยู่หน้าบ้าน ไม่ได้เป็นเสียงเหมือนใครมาบอกว่าแม่เสียชีวิต แม่หนูใช่ไหมที่เสียชีวิตชื่อนี้นามสกุลนี้
อืม
พี่จำหลัดบอก มันงงมันมึน
อืม ๆ
เดินตัวเบาเหมือนลอยได้เข้ามาในบ้าน แล้วก็มานั่งตรงโซฟา อยู่ๆน้ำตามันก็ไหลคุณแม่
ครับ
เราใช่ไหมที่ไม่ชอบเสียงพวกนี้ ผู้หญิงคนนี้ขี้บ่นวุ่นวายที่ชอบทำตัวน่ารำคาญกับเรา มีคนเขามาบอกแล้วไงว่าเธอเสียชีวิต ในสมองมันเหมือนมีสองฝ่ายกำลังคุยกันอยู่ว่าเฮ้ย แม่ตายเหรอ รถมูลนิธิที่เราผ่านเข้ามาเมื่อกี้นี่แม่เราเหรอ
อืม
แม่ไปทำอะไร แม่เสียชีวิตได้ยังไงใครอะไรยังไงงงคุณไม่รู้จะทำยังไงโทรหาพ่อพ่อก็ไม่รับ หรือพ่ออาจกำลังจะไปที่โรงพยาบาลหรือไปหาตำรวจ หรือว่าพ่อรู้แล้วยังไง เด็กคนหนึ่ง ในชั่วโมงนั้นที่จำหลัดบอกงงไปหมด มองกระบะกับข้าวแล้วก็หน้าทีวี ป่านนี้เวลานี้ มันเคยมีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งรอ
อืม
ตรงนี้ตรงที่เขานั่ง
ครับ
ไม่รู้รอเขาหรือรอพ่อ ผู้หญิงคนนี้ก็จะนั่งรอจนกว่าสมาชิกในบ้านจะกลับมาครบ พี่จำหลัดบอก
อืม
มันร้องอ่ะร้องออกมาเอง ทั้งๆที่ตลอดเวลารำคาญแม่มาก เมื่อไหร่แม่จะหยุดพูด เมื่อไหร่แม่จะเลิกยุ่งกับผมผมโตแล้วนะ สักพักหนึ่งด้วยความเพลียพี่จำหลัดบอกก็ฟุบหลับลงไป หลับไปได้นานแค่ไหนไม่รู้ เหมือนมีใครมาสะกิดเตี้ยที่ขา บอกว่าจำหลัดจำหลัด ขึ้นไปนอนบนบ้านกันลูกนอนตรงนี้ยุงกัด
อืม
พี่จำหลัดบอกสะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วบอกว่าแม่
อืม
เรียกออกมาเสียงหลงเลยนะแม่ แล้วก็หันไปมอง มีแต่บ้านที่ว่างเปล่า
ครับ
กับจานข้าวที่กินค้างไว้ เราไม่ได้ฝันใช่ไหม พอสักพักหนึ่งก็เหมือนมีเสียงรถมาจอดหน้าบ้าน
อืมๆ
พี่จำหลัดรีบเปิดประตูไปดูเห็นพ่อเดินเข้ามา พ่อไม่พูดอะไรมากมายเข้ามากอดพี่จำหลัดแล้วบอกว่า แม่ไม่ได้อยู่กับเราแล้วนะลูก
อื
เดี๋ยวพรุ่งนี้มีอะไรต้องทำอีกเยอะแยะ
ม อื้อฮือ
หนูรู้แล้วใช่ไหมแม่จากเราไปแล้ว ผู้ชายที่เป็นฮีโร่ ไม่เคยเห็นน้ำตาผู้ชายคนนี้เลย คนที่เป็นไอดอลของเราเป็นผู้นำ พ่อร้องไห้ ร้องแบบ พี่จำหลัดไม่เคยเห็นพ่อเป็นแบบนี้
ครับ
จริงๆแล้ว ในใจของพ่อคิดอะไรตอนนี้ก็ไม่รู้
อืม
รู้ตัวพี่จำหลัดเอง ใจมันเหมือนมันหายใจมันเหมือนมันละลายไปไหนไม่รู้ สองคนพ่อลูกพากันเข้านอน คืนนั้นหลับบ้างตื่นบ้าง เหมือนบ้านที่นอนอยู่ มันเป็นเหมือนบ้านที่แปลกที่แปลกทางคุณ
อืม ๆ
มันไม่เหมือนบ้าน ที่เข้ามาแล้วมีแม่ มีพ่อมีลูก เหมือนวันนี้สองคนพ่อลูกกำลังรอ เหมือนให้เพิ่งตื่นขึ้นมาจากฝันจริงๆแล้วแม่ลงไปทำกับข้าว แม่อยู่ตรงไหนก็ได้ในบ้าน เช้ามา พ่อรีบพาพี่จำหลัด ไปที่ศาลาเพื่อรอตากับยายแล้วก็ปู่ย่า ที่กำลังจะมาร่วมพิธีรดน้ำศพแม่ เดินไปเดินมาเพื่อนฝูงมากัน อาจารย์เองก็มาบางท่าน ประมาณบ่ายสองบ่ายสาม รถของโรงพยาบาลแล่นเข้ามา
ครับ
พี่จำหลัดบอกร่างที่เขานำลงมา เป็นร่างที่ไม่มีเสียงบ่นเสียงด่าแล้ว ผู้หญิงที่ชื่อว่าแม่ที่พี่จำหลัดบอกรำคาญนักหนา วันนี้นอนนิ่งๆ ไม่ไหวติง
อืม
ไม่มีอาการอะไรเลย รอให้คนเข้ามาลดน้ำศพ แล้วมาบอกว่าไปสู่ภพภูมิที่ดี ตรงไหนที่จะดีกว่าตรงนี้ล่ะแม่ พี่จำหลัดบอก ก่อนที่จะลกยกแม่ขึ้นไปบนโลงศพ พี่จำหลัด ก้มกราบเท้าแม่แล้วบอกกับแม่ว่า
อืม
ถ้าย้อนเวลาไปได้ หนูจะบอกรักแม่วันละพันครั้ง
อืม
จะบอกทุกๆวันเลยแม่ จะไม่เถียงไม่ดื้อไม่ตะโกนใส่แม่ จะไม่รำคาญกับข้าว ที่แม่ทำให้กิน จะไม่ร้องโวยวายเพื่อที่จะออกไปกินข้าวนอกบ้าน ให้คนอื่นทำให้กิน พอยกแม่ ขึ้นไปไว้ ในที่ทางที่แม่ต้องอยู่
ครับ
พ่อจัดเตรียมอาหารที่แม่ชอบ วันนี้เพิ่งจะรู้ว่าแม่ชอบกินก๋วยจั๊บ
อืม
พ่อบอกแม่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวมาก ทุกอย่างที่เป็นก๋วยเตี๋ยว แม่ชอบ แต่ทำไมเราไม่เคยรู้เลย ตลอดเวลาว่าแม่ชอบกินอะไร
อืม
พ่อบอก แม่กินได้หมด แต่แม่จะเลือก ทำในสิ่งที่เราชอบก่อน แม่เป็นคนแบบนี้มาตั้งนานแล้วไม่ว่าอะไรก็ตาม แม่จะนึกถึงคนอื่นก่อนเสมอ
อืม
พี่จำหลัดเคยแปลกใจว่าแม่หายไปไหนช่วงประมาณหกโมงเย็นถึงสองทุ่ม แม่ไปรับผ้า มารีด เช้าเสร็จธุระแล้วแม่ก็ไปส่ง ซึ่งพี่จำหลัดไม่เคยเห็น
ครับ
เพราะต้องไปโรงเรียนต้องไปทำกิจกรรม เงินสะสมที่แม่สะสมเอาไว้ ที่ฝากเอาไว้ เป็นเงินจำนวนก้อนหนึ่ง แม่พูดกับพ่อเสมอว่า จะไม่ถอนจะไม่ทำอะไรทั้งนั้นเอาไว้ให้ลูก
อืม
ให้ลูกเป็นคนไปถอน เงินที่แม่ทำงานพิเศษได้มา แม่เก็บออมไว้จนเป็นก้อน พี่จำหลัดกอดบัญชีที่พ่อมาให้ แล้วก็ร้องไห้ตลอดเวลาว่า แม่ไม่เคยจะเปลี่ยนเสื้อผ้าสวยๆให้ดู แม่ไม่เคยเลยที่จะพูดให้ฟังว่าแม่ทำงานอะไร มีแต่เราเองต่างหากที่มองไม่เห็นเลย วันหนึ่งแม่เหนื่อยแค่ไหน
อืม
วันนี้พี่จำหลัดรู้แล้วค่ะว่า ผู้หญิงที่น่ารำคาญคนเนี้ย ที่น่าเบื่อ ที่พี่จำหลัดชอบพูดเสมอ วันนี้อยากจะบอกว่าแม่รำคาญแล้ว อยากให้แม่ลุกขึ้นมาด่า อยากให้แม่ลุกขึ้นมาว่า ให้แม่ทำอะไรก็ได้ ที่อยู่ในบ้าน
อืม
กลับมาแล้วเจอแม่ พี่จำหลัดกอดพ่อแล้วร้องไห้ตลอดเวลา ร้องจนกระทั่งทุกคนต้องเข้ามาปลอบ บอกไม่มีอะไรสายลูก วันนี้ไม่ได้บวชให้แม่ไม่เป็นไร บวชหน้าไฟก็ถือว่าบวช วิญญาณก็ได้รับ วันที่บวชจริง แม่เขาก็ได้เห็น ถึงไม่ได้กอดหนูในวันที่หนูต้องบวชจริงๆ แต่ทุกคนเชื่อว่าแม่เขารับรู้ รูปที่สวยที่สุด
อืม
ที่พี่จำหลัดเห็น พี่จำหลัดไม่อยากเห็นรูปรูปนี้เลย รูปที่ตั้ง และมีรอยยิ้มของแม่ พ่อเลือกรูปนี้มา เพราะแม่บอกว่ารูปเนี้ย เป็นรูปที่แม่ถ่ายแล้วสวยที่สุด
ครับ
ชุดที่เปลี่ยนใส่ไปวันนั้น เป็นชุดที่พ่อซื้อให้ นานมาแล้วแต่แม่ก็ยังเก็บไว้ เขาบอกว่าชุดเนี้ย แม่รักที่สุด
อืม
สีที่แม่ชอบก็คือสีฟ้า วันนี้ได้รู้อะไรมากมายเกี่ยวกับแม่แต่ตลอดเวลาที่ผ่านมา
อืม
ทำไมเราถึงไม่เคยถามเลย เรื่องราวที่พี่จำหลัดถ่ายทอดออกมาทั้งน้ำตา ถึงแม้จะจากไปหลายปีแล้ว แต่ทุกวันนี้เวลาผ่านไปนานแค่ไหนไม่รู้ได้ ก็ยังย้อนกลับไปถึงใจของพี่จำหลัดในวันนั้น
อืม
วันที่รู้ว่าคนที่รักเราที่สุด คนที่รักเรามากมาย ไม่มีโอกาสจะได้บอกเราด้วยซ้ำว่า
อืม
แม่ไปแล้วนะลูก แม่ไม่ได้อยู่ดูหนูแล้วนะลูก หรืออะไรก็ได้ที่แม่อยากจะพูด แม่ไม่ได้พูดแล้ว พี่จำหลัดก็ไม่ได้กอดแม่ครั้งสุดท้าย กอดในวันที่แม่ไม่มีลมหายใจ
อืม ครับ
เขาว่าเป็นกอดที่ไม่มีประโยชน์เลย ทุกครั้งที่มองรูปแม่ ก็ได้แต่เล่าเรื่องราวของแม่ ในชุดที่แม่ชอบใส่ คือชุดนอน เหมือนยายเพิงที่พี่จำหลัดบอก อยากให้คนอื่นเขาใส่สวยๆมาส่ง อยากจะให้แม่ทำแบบคนอื่นบ้าง เวลาเดินอยู่หน้าโรงเรียน แม่ก็ได้แค่มัดผมก้าวลวก แล้วก็ไอ้ชุดชุดนั้นแหละที่เดินลงมาจากบ้าน
อืม
ชุดที่ไม่ได้ดูดีอะไรเลย ต่อไปนี้พี่จำรัสบอก มันไม่มีแบบนั้นอีกแล้วให้เห็นย้อนไปยังไงก็ไม่ได้ค่ะ
ครับ
ค่ะกับข้าวกับปลาทุกวันนี้ไม่กล้าจะกินกับข้าวที่พี่จำรัสโปรด หรือชอบเลยคุณเชื่อไหม เพราะมันเหมือนกับกินทั้งน้ำตา ใครก็ทำอร่อยสู้แม่ไม่ได้
อืม
ทั้งที่ชั่วโมงนั้นน่ะพี่จำรัสบอกเบื่อมากเบื่อเหลือเกิน แต่แปลกใจที่พ่อกินด้วยความอร่อยทุกครั้ง เพราะพ่อรู้ ว่าแม่ทำด้วยความรักนั่นเอง
อืม
เรื่องราวสั้นๆที่ถ่ายทอดมาไม่ได้ มีผีอภินิหารอะไรนะคะคุณ
ครับ
พี่ฝนฟังด้วยความอิ่มใจ ฟังด้วยความรู้สึกที่ว่า อย่าบอกรักกันในวันที่สายหลายๆครั้ง
อืม
ที่พี่ฝนบอก อย่าบอกห่วงใยนะคิดถึงนะในวันที่คนคนนั้นเขาไม่ได้ยินเรา
ครับ
ไม่ว่าแม่ พี่ป้าน้าอาหรือใครก็ตาม อย่าโกรธอย่าเกลียดเขาอย่ารำคาญ คนที่พูดตรงบางครั้งที่ฝนอยากจะบอกเขาอาจจะไม่ใช่เป็นคนเลวร้ายนะคะคุณ
อืม
แค่เขาอยากจะบอกบางจุด ที่เราตัวเราเองเรามองไม่เห็น
ครับ
หรือบางสิ่งที่เราเองก็ไม่รู้ตัวที่ว่าจะทำยังไง มีแต่คนชื่นชมมาเยอะละมาเจอคนติ เรารับไม่ได้
อืม
แม่อาจจะเป็นหนึ่งในนั้นก็ได้คน ที่น่ารำคาญน่าเบื่อ แต่วันหนึ่งถ้าเสียงบ่นเสียงด่าของแม่ไม่มี พี่ฝนว่าคุณก็ไม่ต่างกับพี่จำรัดในวันนี้ ซึ่งจะร้องไห้ให้ตายยังไง ก็ไม่มีทางย้อนเวลากลับไปได้แล้วค่ะ
อืม
เรื่องราวสั้นๆของคำว่าแม่ค่ะคุณ
อืม คือเนี่ยผมฟังแล้วผมเกือบจะ กลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่นะ เพราะว่ามันเป็นความรู้สึกที่ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเป็น นะครับ รายการนี้เป็นรายการผีเข้าใจนะครับ แต่ผมอยากจะให้ เอ่อ เล่าเรื่องประมาณนี้ เพราะว่าในเดือนนี้นะมันเป็นเดือนของวันแม่แห่งชาติอย่างที่เรารู้กันนะครับ แล้วก็เรื่องราวของเด็กๆเยาวชนหรือแม้แต่ตัวเรานะครับ ที่เราเติบโตกันมาเนี่ย คนที่จะคอยจะดูว่าเราเป็นเด็กอยู่เสมอก็คือคุณแม่เรานะครับ ไม่ว่าเราจะอายุ ห้าสิบ ก็ดี หกสิบ ก็ดีเนี่ย คุณแม่ก็จะมองว่าเราเป็นเด็กเสมอ แล้วก็จะมองว่าคอยบ่น คอยพูด คอยแนะนำ คอยบอก คอยกล่าว ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่าง มันล้วนมาจากความจริงใจที่บริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นเวลาที่เรา จะทำอะไรก็ให้นึกถึงเนาะ นะครับ บางคนเนี่ย อ วันเกิดแฟน วันเกิดคนโน้นคนนี้เนี่ยรู้หมดเลย แต่จะรู้ไหมว่าวันเกิดแม่เกิดวันอะไร แม่เกิดวันอะไรครับ เออ นะครับแม่เกิดเดือนอะไร
ใช่ค่ะ
แม่ชอบกินอะไร แม่ชอบไปเที่ยวไหนมากที่สุด อันนี้อาจจะไม่รู้นะ อาจจะพลาดไปนะครับ ก็อยากให้ฟังเรื่องนี้แล้วเป็นเครื่องสะท้อนใจสำหรับใครหลาย ๆ คนนะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วผมฟังเรื่องแบบเนี้ยมัน <tsk> มันเปราะบางนะ มันอาจจะทำให้เรารู้สึกเคลิ้มไปตามกับ กับสิ่งที่ ที่เป็นอยู่ เพราะว่า เอ่อ หลาย ๆ คนก็ ก็มีหน้าที่ตรงการทำงานอะไรต่าง ๆ นะครับ บางทีก็ปล่อยปละละเลยกับคุณแม่คุณพ่อเนาะ เราก็อาจอยากจะให้เรื่องนี้ไปสะกิดเตือนใจกับใครหลาย ๆ คนที่ฟังอยู่ อยากให้นะ อย่างน้อย ๆ สำนึกถึงเหอะ ถึงว่า <tsk> วันหนึ่งเนี่ยแม่เขาเลี้ยงเรามากว่าจะโตน่ะ
ใช่
มันไม่ใช่ง่ายนะ อุ้มท้องมาเก้าเดือนน่ะ
เนี่ยคุณ
เออ ครับพี่ เชิญครับ
ก็อยากจะฝากนะในในเคสที่พี่ฝนเขาไปช่วยก็มีอยู่สองเคส
อืม อืม
เป็นเคสที่แบบเออเราเราเข้าไปเห็นเรารู้สึกสะท้อนใจตรงที่ว่าวัฏจักรของคนเรานะคุณเมื่อยามที่คุณแขนขาเพิ่งจะเกิดมาคุณยังเดินไม่ได้นะคุณยังเถียงใครไม่ได้นะก็มีแต่บุคคลแค่ไม่กี่คนละคุณแม่พ่อพี่ป้าน้าอาเนาะที่คอยอ่าดูแลคุณยามคุณเล็กๆนอนแบเบาะ
อืม อืม ครับ
ยามท่านชราไปแล้วเนี่ยก็เหมือนเราย้อนเวลากลับไป
อืม
ในช่วงที่เรานอนแบเบาะนั่นแหละคุณ
เออ ถูกต้อง
อย่ารังเกียจท่านเลยตอนท่านเดินไม่ได้อ่ะ
ครับ อื
จากที่ฝนเห็นแล้วคือถูกทิ้ง
ม อื้อฮือ
พอได้เงินได้ทองกันไปหมดแล้วทิ้ง
เหรอ?
ทิ้งให้ไปอยู่แบบในที่ที่ไม่น่าไปอยู่คุณแล้วเราเห็นรู้สึกแบบเฮ้ยเราไม่อยากให้เห็นคนไทยคนไทยนะเป็นคนที่หนึ่งกตัญญูนะคุณนะรู้คุณนะได้รับคำสอนมาพี่ฝนคิดว่ามากที่สุดนะ
อืม อืม ๆ
บ้านเราเมืองเรานะแต่กลับมีแบบนี้เยอะมากคุณเนตร
ใช่ อืม เฮ้ย เอา อยากให้เรื่องราวนี้นะ นะครับ ก็มาสะท้อนสังคมแล้วกันในวันแม่แห่งชาติครับ ในเดือนสิงหาคมนี้
ใช่ค่ะ
อยากให้คนที่เป็นลูก ผมเชื่อว่าทุกคนก็มีคุณแม่แหละนะครับ อ่า คุณแม่อาจจะจากไปแล้ว บางคนคุณแม่ยังอยู่ หรือกำลังทำอะไรไม่ดีกับคุณแม่เนี่ย ก็ปรับเปลี่ยนได้นะ ไม่สายเกินไปนะครับ เอาเป็นว่าเริ่มต้นใหม่เลยกับ
ใช่ค่ะ
อ่า วันที่ สิบสอง สิงหานี้ อา ถือพวงมาลัยสักดอกหนึ่ง พาคุณแม่ไป อ่า กินข้าวด้วยกัน หรือแม้แต่แบบไปกราบเท้าท่านสักครั้งหนึ่ง ในสิ่งที่เราไม่เคยทำอะ
ใช่ค่ะ
ตอนเด็ก ๆ เราอาจจะเคยทำนะ ตอนเป็นประถม เป็นนักเรียนนะครับ แต่พอโตมามีครอบครัวแล้ว เราไม่เคยไปทำแบบนี้เลยนะครับ ถ้าคุณได้ฟังเรื่องนี้แล้วคุณรู้สึก นะครับ ไปทำเลยไม่ต้องอายเนาะ ทำด้วยความจริงใจนะ ไม่ได้ทำด้วย
ใช่ค่ะ
เพราะ เพราะว่า เออ ทำไปอย่างนั้นแหละ เออ ให้มันผ่านๆไปไม่ใช่นะครับ ก็ขอให้เรื่องนี้นะครับ
ใช่ใช่
ฝากถึงทุกคนด้วยแล้วกันเนาะ ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีมากๆครับพี่
จ้ะ
เอาละฮะ พี่ฝนทำให้หลายๆคนร้องไห้ทั้งสตูดิโอเลย
ค่ะ จ๋า
นะ โอ้ย นะครับ
พี่ฝนก็ร้องนะเล่าไปก็ร้องนะแต่อดทนเพราะว่ามัน
ครับ ผมเนี่ยไม่ได้เลยเดี๋ยวร้องไห้แล้วจัดรายการไม่ได้พยายามกั้นอยู่อืม
ใช่ใช่ ใช่
เพราะว่าถ้าไปคนหนึ่งเนี่ยเรียบร้อยเออ
ฟังแล้วเรารู้สึกแบบ อืม
นะครับ
ใช่
เออ เออ เออ
ใจมันจะขาดตรงที่ว่าผ่านไปมูลนิธิกำลังทำอะไรเกี่ยวกับแม่เราอยู่ตรงนั้นไงถูกไหมคุณ
อืม อืม
เราไม่คิดว่าเป็นแม่เราไงตรงรถมูลนิธิจอดตรงนั้นพี่ฝนแบบ
ใช่
นิดนึงอะตรงนั้นอะ
อืม
ดึงสติกลับมาก่อน
เออ อย่าให้
เวลาเล่า
อย่าให้ใช้คำนี้เลยว่า
ค่ะ
วันใดที่ไม่มีท่านแล้วเราจะรู้สึก อย่าให้อย่างนี้ อย่าให้พูดอย่างนี้เลย
ใช่อย่า ใช่ค่ะอย่ารำคาญท่านเลยอย่ารำคาญเลย
เออ นะครับ ใช่ใช่ใช่
จ้ะ
เอาละครับ วันนี้ขอบคุณมากๆพี่ฝนนะ
เช่นกันค่ะคุณเนตร
ที่นำเรื่องเล่ามาเล่าสู่กันฟังครบ หนึ่งพัน เมื่อไหร่
ได้ค่ะ
ค่อยว่ากัน หนึ่งพัน เรื่อง
ก็ว่ากันค่ะสู้ๆไปด้วยกัน
ได้ได้ ได้
จ้ะ
พักผ่อนนะพี่นะ
ค่ะคุณ
ยังไงเดี๋ยวเจอกันพี่
ได้ค่ะเช่นกันค่ะคุณ
ได้ครับวันนี้ขอบคุณครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ